สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องช้างแฝดนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วที่ลงไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดู วิธีการให้หญ้า ให้อาหารเย็นน้องช้างกันนะคะ เดี๋ยวมาดูทุลักทุเลขนาดไหนนะคะพ่อใหม่ลงทุนถอดรองเท้าแล้วค่ะตอนนี้
ไปเยอะมากกับมือ
อันนี้ทองคำถือว่าใกล้นะคะ ใกล้หญ้ามากนะคะ โห แล้วก็มีแต่ที่เฉะๆเลย แล้วหญ้า สับปะรดบางต้นคือ ถ้าเปื้อนโคลนหรือว่าเปื้อนดินนะคะ เขาก็ ไม่กินนะคะ ก็ต้องวาง ให้เขาที่ดีๆหน่อย แต่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นตรงนี้แหละค่ะ
เอามือจะมากัน
ดูทองคำ
มือมันบนนี้นะ
มื้ออื่นก็มืดบ่ หมดแล้ว สับปะรด สับปะรด ช่วงนี้ ก็ต้องหาหญ้าหน่อย ถึงฝนจะตกได้แต่ก็ เราก็ตัดหญ้าทุกวันมันก็ <laughs> เริ่มหมดไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าที่ที่เราปลูกหญ้าก็มีไม่เยอะนะคะ ดูทองคำ มาดูความทุลักทุเลในการ ให้อาหารเย็นน้องช้างของเรานะคะ
มีต้นเดียวเลยนะที่บ้าน
เลี้ยงช้างก็ ไม่ใช่ว่าจะสบายนะคะ ถ้าไม่ใจรักจริงๆก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงได้นะคะ
เย้
ยิ่งถ้าช่วงไหนที่ ไม่มีหญ้านะคะ ก็ต้องดิ้นรน ขับรถหาซื้อหญ้า ก็กว่าจะได้มานะคะ ก็ไม่ได้ง่ายเลย ก็ยิ่งเข้าหน้าฝนแล้วนะคะ การหาอาหารให้น้องช้างก็จะยากนิดนึงนะคะ มีอุปสรรคก็คือฝนนั่นเองค่ะ
ไปเยี่ยมค่ะ
ต่อไปจะเป็นทองแท่งนะคะ โอ้โห ดูระยะทางนะคะ ระยะทาง ไกลนิดนึงนะคะ แล้วก็ น้ำลึกมากนะคะ
ถ้ามีเรือคงดี
อะไรนะ
ถ้ามีเรือ
อยากได้เรือเหรอ
อยากได้เรือ
รอก่อนได้ไหม <laughs> เราไปซื้อมาให้รอก่อนได้ไหม
ได้ ไปรอตอนนี้ช้างไม่ได้กิน
ยาไม่ได้กินช้าง โอ๊ย ยาไม่ได้กินช้าง โอ๊ยตายแล้ว ช้าง ช้างไม่ได้กินหญ้านะคะ โอ๊ย สมองเบลอแล้ว ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปเรื่อยๆ ทำ อย่านะลูก ไปเรื่อยๆนะคะ จะไกลนิดนึงนะคะ อุ๊ย โชว์อยู่เรื่อยเลย
นี่เนาะ ขนาดถอดรองเท้าได้
ดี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 
โอ้สีน้ำกันนักขึ้น เฮ็ดแค่งาแตก
นี่กินด้วยหันมาหาแม่ด้วย
เฮ็ดงาแตกด้วยนะเอ้ยหาบุรินเลย
งาทองคำขึ้นเหลี่ยมแหลมๆแล้ว
ใช่นี้
แหลมกว่าทองแท่งแล้ว งัดดินดูโผดทองคำ สับปะรดเปียกน้ำนะคะก็หนักหน่อยก็ดึงยากด้วยนะคะ โอ้โห สงสารควานตัวเล็กๆจังเลย ไปแล้วค่ะ รอบที่สองนะคะ จะไป เกาะกลางทะเลของทองแท่งแล้วนะคะ สุดยอดมากเลยพ่อใหม่ อันนี้ไม่ได้อวยกันเองนะคะ <laughs>
โคตรอันตรายเลย โคตรเสียวอ่ะ ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
เสียงหัวเราะอาจจะน่าเกลียดไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> เผอิญว่าสะใจนิดหน่อย
เฮ้ย
อุ้ย กะโหว่ามันเป็นหลุมกะยังยางลงไปอยู่
ไปแอบว่า
สงสัยอยากเล่นน้ำนะคะ เล่นน้ำอยู่นี่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะขับรถกลับบ้านเอง
นะ
<laughs> พอแล้วยังท้องแท่ง
สักหอบเลย
อีกหอบหนึ่ง
สักยกดีกัน
พรุ่งนี้ก็หมดพอดีนะคะ พรุ่งนี้ก็อาจจะไม่พอนะคะ ไปรอบสุดท้าย ลำบากลำบนหน่อยนะคะ ทองแท่ง ที่นอนก็จะแคบหน่อยวันนี้ สงสารมากเลย นี่แหละค่ะ สาเหตุที่ทางเราอยาก สร้างโรงช้างให้กับน้องนะคะ จะย้ายน้องไปไว้ที่บ้านนะคะ นี่ก็คืออีกหนึ่งสาเหตุนะคะ เพราะว่าจะเข้าหน้าฝนละ ถ้าเข้าหน้าฝนแล้วฝนก็จะตกตลอดทั้งวัน แล้วสภาพก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ทองแท่งเสร็จแล้วนะคะสองเชือกเหลือน้องไข่มุกนะคะ
มีตัวมึงไปลอยน้ำหายไป
ทองคำก็ทั้งกินทั้งเล่นนะคะ โอ้โห
ถูถูถูแล้วก็ถูถู
ทั้งกินทั้งถูสนุกเขาเชียวละ ถ้าฝนหยุดตก เร็วก็ น้ำก็อาจจะ ลดลงเร็วนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหยุด อีกนานไหมกว่าฝนจะหยุดนะคะ
เริ่มลดแล้ว
แต่ก็เริ่มลดละยังมีรินรินอยู่บ้างนะคะ โอ้ไข่มุกรอแล้ว
เดี๋ยวต้องแท่งกับพี่
ไข่มุกตั้งหน้าตั้งตารอแล้วค่ะ ทองแท่งนี่
กว่าจะลดได้
คือสีรถล้างมูเหรอทองแท่งนี่ หนูมองหน้ามองหน้า เดี๋ยวก่อนนะ อย่าพึ่งนะ เดินยากนิดนึง
คือมือเถอะ
โอ้โหดูทางนะคะ ดูทางดูทาง
ไปพี่
รู้แล้ว
บวก
บวบอยู่ใส
ตบทุบ
ชึบชึบไข่มุกบอกแม่เดินดีๆนะแม่ เฮ้ยอย่าดันมาเนาะวี ก็มาแกล้งกันวี สนุก
สนุกดี
เออ ดีมากค่ะ เอาไปก่อนเลย ก่อนเลยค่ะมาได้แล้วย่างไปก่อนเลย เผื่อมีช็อตเด็ดให้ดูต้องให้พ่อใหม่เดินนำหน้าก่อน
มีอากาศเลย
เผื่อได้เห็นหล่อลื่นนะคะวันนี้จะเห็นหรือเปล่า
มันน้ำพี่เสียง
ของไข่มุกนี่ หลักไข่มุกนี่ดีกว่าเพื่อนนะคะ สูงกว่าเพื่อนนะคะ ก็จะเป็นร่องแค่ด้านข้างตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบวกบวกที่เขาเคยเล่นแล้วค่ะ ยืนรอแล้ว ยืนรอพ่อไหมเอาอาหารมาให้แล้ว วันนี้ก็จะให้ อาหารเร็วนิดนึงนะคะเพราะว่าเนื่องจากฝนตกนะคะก็พ่อกับแม่ก็ไม่สามารถที่จะออกมาบ่อยได้นะคะเพราะว่าหน้าบ้านก็ ดินก็ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะคะ ถ้าเรา เอารถใหญ่ออกมาบ่อยๆ กลัวว่าจะติดนะคะ ก็เลยจะ ให้น้องเขาทีเดียวเลยอันนี้ก็เป็นเวลา หกโมงแล้วล่ะค่ะก็ ก็ถึงเวลาให้ อาหาร อุ้ยเดินยากจังเลย เดินยากมาก เดี๋ยวเดินไปทางน้องไข่มุกดีกว่า มุกขา ให้แม่ไปหน่อยนะ ให้แม่ไปหน่อยนะ ชึบชึบชึบนี่ได้แล้ว ดูสภาพนะคะ ดูสภาพไข่มุกเนี่ยโอ้โห วันไหนฝนตกนี่นางจะสุดยอดกว่าเพื่อนเลย มีทองแท่งนะคะ เจ้าชายเย็นชาคนเดียวนะคะ ที่เธอจะดูสะอาดสะอ้านกว่าเพื่อน ไม่ค่อยเล่นนะคะ เจ้าชายสุขุม กินใหญ่เลยตอนนี้ สงสัยจะเล่นน้ำเหนื่อยนะคะ สงสัยจะเล่นโคลนเหนื่อย ดูแต่ละเชือกนะคะ ตั้งหน้าตั้งตากินทั้งนั้นเลย ของไข่มุกให้ง่ายหน่อย ไม่เหมือนทองแท่งนะคะ
หมดเต็มเลย
หมดบ่ หมดอยู่น้ำต้นบักนัดเด้ ค่ะยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างแฝด พลายทองคำ พลายทองแท่งด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ